ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็น บรรยากาศดีๆเนาะค่ะอยู่ร้านธรรมปู่นาคมหาราบเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ โอ้แต่ก่อนนี่มีแต่ดงแต่ป่าค่ะพี่น้องค่ะที่แอดมานอนเฝ้าแต่สมัยปู่ท่านนี่เฮ็ดลานธรรมสร้างลานธรรมเนาะค่ะแอดก็มานอนเฝ้าอยู่นี่ล่ะหอยปู่ ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแอดเกิดมาตามต่อเนาะค่ะของพ่อปู่นาคมหาราบนะคะบ่ว่าสิเป็นน้อยเป็นลาวก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะช่วงนี้ปังตลอดค่ะพี่น้องค่ะสำหรับรัฐบาลไทย4งวดติดๆนะคะงวดนี้เป็นงวดที่5แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ฝาก FC แฟนช่อง กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเวลาลงเลขปู่สิได้เห็นไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้เราก็หมานอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปฟังปู่เว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ่อคะสาธุเจ้าค่ะ
สบายดีลูกเต้าทั้งช่องสุภารวยพรพารวย เมื่อนี้เดินทางมาหาพ่อพ่อก็เดินทางไกล 3-4 มื้อมาเนี่ยแต่รุ่นเลขกับรุ่นในอันรถเนี่ย
ค่ะ
ฟังอยู่ในรถปีบอยู่ในรถผู้เดียว <laughs> ปีบอยู่ในรถผู้เดียวลูก
ถืออีกแล้วติพ่อ
ถืออีกแล้วถืออีกแล้วว่าซั่นแล้วว่าแล้วมันซื้อหาซื้อบ่ได้เลข2332นั่นน่ะ มันเป็นเลขเอียงของเขาในบุลูก
อืม
แล้วบัดนี้อัศจรรย์คือเลข24นี่มันมาออก44นี่เห็นบ่
ค่ะ
เพิ่นบอกให้24แต่เฮาก็ปัญญาอ่อนเนาะ
ค่ะ
ผู้แม่อยู่นี่เพิ่นก็ฉลาดไปซื้อ44ไว้
นะ <laughs> เอาเปรียบ
ซื้อ 44ไว้ มันก็เลยได้แน่ลูก
โอ้ค่ะพ่อสาธุเนาะพ่อเนาะ
ก็ถือว่าตั้งแต่พัดเอาแม่เพิ่นเข้ามาอยู่นี่ก็
อืม
โชคลาภ เข้ามาตลอดทั้งเลขลาวเลขไทยแต่ว่าส่วนมากกันเพิ่นสิบอกเลขลาวเพิ่นสิบอกพอดอก
อืม
ว่าไปลาวเด้อหรือไปต่างประเทศหรือไปอันนั้นจังซี่นี่นะ
จ้ะ
ส่วนมากก็เพิ่นบอกเพิ่นนั่นก็โอ้ยคักๆมาแห่อ้อมเพิ่นละเมื่อยแล้วก็มานอน เพิ่นแห่อยู่เทิงๆเนาะเห็นบ่คันความเข้าใจเพิ่นสิว่าทั้งบนมันสิบ่จังได๋บุ
ค่ะ ค่ะ
หว่านข้าวเปลือกหว่านข้าวเปลือกหว่านข้าวเปลือกไอ้เฮาก็บ่เข้าใจคำว่าหว่านข้าวเปลือกมันอีหยัง
อืม
แม่เพิ่นก็เลยมาบอกผมว่า24 ซ้ำนี่แหละมิดไปเลยพ่อก็เสด็จกูเมื่อขึ้น
อืม อืม
นั่นแหละถึงได้จับใจความมาว่าเลขมัน24มือต่อมาอีกบัดนี้มือวันพระอีก คนโศกันบัดนี้ ในความฝันพ่อน่ะนะ นั่งสมาธิเมื่อยแล้วก็เลยนอนคนโศกันว่า สูเลขออกตัวไหนเร็วแต่พอเลยถามนะเลขออกตัวไหน เลขล่างมันออก 23เลขข้างบนมันออก624เพิ่นว่าเนาะพ่อก็เลยลงไปนั่นล่ะ24
ค่ะ
23มันล่ะเห็นบ่ล่ะผู้เขาเจ้าสลากก็ไปหาซื้อ24บ่ได้เพราะเลขพอมันอั้นเบิดแถวนี้เขาเจ้าก็ซื้อ44ไว้
ค่ะ จ้ะ
เขาเจ้าก็ได้พากันได้อยู่เด้องวดนี้มันไล่มาก็ถ้า37พุ่นนี้
ค่ะ
37ที่เฮาไปเอาอยู
เอ่อ
วัดป่าดอนบ้านเทือน
ค่ะ
หาเก้าเลขอายุพอแล้วก็จูนนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เลขบ่คาดหมาย00 งวดนี้ก็23
ค่ะ
32กับ44ก็จำได้ล่ะเนาะ
ค่ะ
4งวดติดกันแล้วแต่ว่าไม่มีกำหนดแม่ท่านจะให้ไปเรื่อยๆตลอดให้ไปเรื่อยฟังแต่ว่าพิศรีผู้ว่า
ค่ะ อืม
เพิ่นสิมาเจาะนิมิตจังใดจังซี่นะเพิ่นสิมาเจาะนิมิตจังใด
ค่ะ
เมื่อยหลายลงไปเดินทางไปกรุงเทพก็ได้
ค่ะมันขับรถไกลเนาะพ่อเนาะ
ขับรถไกลแล้วบ่แล้วก็จะไปทำพิธีให้ลูกให้เต้า ออกจากหันก็ไปท่าฉลอมกับมหาชัย <laughs> ไปท่าฉลอมก็ไปเจิมบ้านให้เสียสร้าง
ค่ะ
เสียสร้างก็พาไปดอนหอยหลอด พาไปกินข้าวอยู่พุ่นโอ้จะมันเข้าเจ้าดีหลาย
ค่ะ
ลูกหลานทั้งกรุงเทพกรุงไทยก็ได้
สุภรวย อิสาปูอยู่แต่โอ๊ยปู่คือบ่ชวนแน่เนาะเพิ่น
<laughs> แม่นแล้วบ่ลงไปน้ำเนาะ ทางว่าโอ้จะมันเข้าเจ้าเลี้ยงเฮาอิ่มหนำสำราญจนว่าเอาอะไรอีกไหมเอาอะไรอีกไหมมากินให้ โอ้ยว่าพอได้นั่งเบิ่งลูกก็จะว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วมื้อนั้นเขาเจ้าเลี้ยงโอ้เบิด13,000 14,000พุ่นล่ะคันมันบ้านเฮากับมันมากินได้เป็นเดือนเนาะ
อืม อืมอาหารทะเลเด้อเนาะพ่อเนาะมันสิแพงแหน่จักหน่อย
อาหารทะเลนะว่าเฮาน่ะแต่ว่าดีใจว่า
ค่ะ
ลูกเต้าหล่อหลานไปฝากชื่อเสียงไว้ทั้งพุ่นจังอาจารย์พยัคฆ์เนาะเพิ่นก็สร้างลูกศิษย์สร้างบารมีไว้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ยังบ่เคยลืมพ่อมีหยังก็เอิ้นพ่อไปจังซี่นะมีหยังก็เอิ้นพ่อไปก็จะว่าเขาเจ้าลุงเรืออีกอย่างนึงอาจารย์เพิ่นออกรถป้ายแดง
ค่ะ
ออกรถป้ายแดงเพิ่นคอมเมนต์ออก31นี่โอ้โห
<laughs>
เฮจนกันเบิดเลยว่าต่อไปแต่ว่าพ่อว่ามันบ่ทันออกรถป้ายแดงอาจารย์พยัคฆ์ความคิดพ่อเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันได้ป้ายขาววันไหนน่ะ
อืม
พ่อย่านวันนั้นแล้วมันสิเปี้ยงน่ะ
อืม
พ่อย่านมันสิเปี้ยง
อืมไปเขาเพิ่นเนาะปู่
ป้ายขาวเพิ่นมื้อนี้บ่มีแนวทางเลขใหญ่ให้ดิสิมีแต่เลขลาวพัฒนาให้
ค่ะ
วันจันทร์ พ่อไปยังตียังบ่ทันนิมิตที่ฝันเป็นดีๆอย่างสั้น
ค่ะ
ยังบ่ฝันนิมิตฝันปีแต่ว่าฝัน ได้วันจันทร์นี่ว่าฝันว่าได้ไปอยู่ ถือรับเชิญไปเล่นอยู่วงดนตรีเพชรพินทองยังเห็นพ่อใหญ่นพดลนี่เก่าอยู่
อืม
กับทีมงานนักดนตรีอาจารย์ที่เพิ่นเสียไปนั่นละที่เคยอยู่น้ำกันที่เคยเล่นน้ำกันน่ะแต่สมัยอยู่พุ่นน้ำเพิ่นพุ่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่ามาเป่าทำเป็ดให้แน่ว่าซั่นว่านั่นน่ะ ผู้นาคก็เลยว่าว่ามันบ่ได้เป่าโดดนะดิพอมันสิเป่าได้บ่ซั่นก็เลยไปเป่า8 8 8 8 8 8 8นั่นล่ะบัดนี้ทำเป็ดมันมี3นิ้วแม่นบ่
ค่ะ
กดลงไปหาเลขอันโตเป่าจังไหนก็บ่เห็นบัดนี้โตเป่ายังบ่เห็น ว่าซั่นแหละเสด็จขึ้นหัวขึ้นมาก็ว่าห่วย มันเลขลาวนี่คันเป็นเลขใหญ่มันคือสิบ่ทันแม่นคันเป็นเลขใหญ่สิเป็นอีแม่มาบอกผู้เดียวผู้ค่อยสิเชื่อ
ค่ะ
สิเป็นผู้หญิงแต่นี่คุยกันกับผู้ชาย
อืม
พอเลยตีไว้ว่า53
ค่ะ
53ส่วนเลขกำลังวันอีหลีแล้วล่ะคือ6962หรือว่า29แต่ว่าส่วนเลขที่พ่อมั่นใจคือ53พ่อก็สิอัดอยู่เด้
ค่ะ จัก
<laughs>
พ่อเบิ่งจังหนึ่งมันก็เป็นบุญอยู่เด้เนาะพ่อเนาะคือลูก พ่องวดบางหันพ่อก็ถูก00อีกงวดนี้พ่อสิถูกอีกบ่วะ
<laughs>
โอ๊ยเงินก็บ่ค่อยมีเอ้าอย่าฟ้าวซื้อทำพะเลาเท่าว่าซั่นว่าพ่อบัดออกมาอีหลี
ว่า <laughs> พ่อก็ให้สองตัวหนึ่งได้ล่ะ
ซื้อบ่เลย คุณเออคุเทื่อคือเอาน้ำปูบัดงวดนี้แม่คือบ่เอาเพิ่นว่าเลย
2 4 2 3มีเท่านั้นหนึ่งพ่อบอกว่าซื้อบนล่างกลับด้วยนะพ่อบอกสั่นอยู่ในไหลในหยังพ่อก็สร้างพ่อสิบอกสั่นเพราะว่าพ่อมั่นใจเพราะว่าถ้าผู้หญิงมากระซิบบอกพ่อนี่พ่อสิ
ค่ะ เนี่ยมัน
มั่นใจทันทีเลยแต่ถ้าเป็นผู้สอนร่อนไส้แล้วพ่อถือว่ามันเป็นนิมิตอันอื่น
อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้าแม่ตะเคียนมาบอกพ่อยามใดจะเป็นผู้หญิงผู้เก่านั่นแหละหน้าตาเหมือนเดิมคนเก่าคนเดิมเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปเมื่อนั้นก็ไปนิมิตนี้ก่อนมือสิเลขออกคืนที่31ฝันว่าหมาออกลูก3ตัว
ค่ะ
หมาตัวนึงผัดงามแบบมาหาปูผัดมีผู้หญิงอุ้มไปนี้ตัวนึง
อืม
เหลือ2ตัวเฮาก็บ่คืนซะ3 2 2 3แต่ว่าพ่อเนี่ยลงไว้แล้ว
จ้ะ
3 2 2 3ก็เลยว่าเอาไปตัวนึง31ก็ไปซื้อ31บัดนี้เลขกุญแจอาจารย์รถพยัคฆ์ก็631 613แฮงจังไปอีก อัดไปอีกที่จริงแล้วพ่อจะได้เยอะมาก ได้ฉลากลอตเตอรี่พัดนะ
ค่ะ
พ่อสั่งซื้อเข้าไปแล้ว3223ไม่มีเลยลอตเตอรี่พัด บ่ได้
อืม
ก็ได้ทั้งอื่นแน่ก็ได้น้ำลูกนี่ละ
ค่ะ
พากันซื้อไว้นี่ละถึง200เนาะ
มันเป็นน้ำบุญนี่เลยเนาะปู่เนาะคันแต่คันคือตาพ่อคือซื้อ หางเดียวสองหางหนึงเอาจักหน่อยก็บ่เอาเนาะแม่เนาะบุญบ่ฮอดบ่ถึงอีหลีเนาะพ่อเนาะมันบ่ได้อีหลีเด้เนาะผู้บุญบ่ฮอดบ่ถึง
เอางวดที่มาก็ให้ได้ซะเด้อ
จ้าปู่สาธุ
ได้เลขแล้วพอสิบอกว่าเลขไทยสิเป็นตัวใดพอนี่ก็วันพระนี่แหละอันสิได้ก็คือได้วันพระนั่นแหละเพราะวันพระนี่พอสิได้เลี้ยงเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่ก็สิไปหาหุ่นมาให้เพิ่นอีกหุ่นนึงผู้แม่ผู้เพิ่นถือนั่นนะพ่อก็สิไปหาหุ่นมาให้แม่อีกหุ่นนึงกำลังเซิงหาอยู่ว่า
ค่ะ
หุ่นในอุดรเขาขายหลายปานใดบ่เทิงมันอยู่ไสนะบ่ฮู้จักหม่องซื้อสินะลูก
โอ้อยู่ตรง เลยวงเวียนพ่อ
โรงเรียนหม่องไหน
ตรงใกล้ๆกับหอนาฬิกา
เดี๋ยวแกพอนาฬิกาบ่เขาขายหุ่นแม่นบ่
จ้ะจ้ะแม่น แม่นแม่นร้านขายหุ้นโดยเฉพาะเลยพ่อ
โอ เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวมื้อสิเข้าไปเบิ่งเพราะว่าสิไปถามเบิ่งได้สิชวนอีแม่เข้าไปเพราะว่าเพิ่นภาวนาไว้
ค่ะ จ้ะ
พ่อก็จะไปซื้อแนวมาประดับให้เพิ่นอีกแม่เพิ่นมักงาม
ค่ะ
น้ำอบน้ำหอมเครื่องประดับเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นตุ้มหูเป็นจังซี่
อืม
ขาดจะบ่ได้คือเฮาต้องเอาเงินปัจจัยของเฮาที่เฮาได้โชคได้ลาภขึ้นใส่น้ำแม่น้ำเรือน้ำแม่ไว้
อืม
เวลาเฮาสิไปทำบุญเฮาก็เอาเงินส่วนน้ำเพิ่นนั่นน่ะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แม่เพิ่น
โอ้ค่ะ
แม่เพิ่นมักฟังเพลง
ค่ะ
เพลงเก่าๆเพลงระนาดเก่าๆจังเสียเพิ่นมักจังซั่นและก็มักสวดมนต์ไหว้พระ
ค่ะ ค่ะ
พอเข้าใจมาใหม่ๆนี่พอเข้าใจว่ากูสวดมนต์ไหว้พระอันนั้นนี่แม่สิบ่ย้านบ่
อ๋อ
<laughs> เป็นอะไรนี่บัดเฮาไปอ่านตำราของหลวงปู่แปนแล้วท่านยิ่งชอบ
ค่ะ
ยิ่งเราสวดมนต์นั่งสมาธิมากเท่าไหร่ยิ่งเอาเงินใส่เรือมากเท่าไหร่แล้วเฮาขอปัจจัยแล้วแม่นี่ไปทำบุญจะไปทำบุญที่วัดไหนก็ได้ไม่จำเป็นที่ไปวัดผู้น้อยพอเพิ่นบอกสั้นแต่ว่าพ่อก็สิทอดแม่ทอดไว้ก็คือสิเอาไปหม่องเดียวไปวัดผู้น้อยผู้ละ
อืม ค่ะ
เพราะว่า ถ้าได้มากๆถ้าได้พ่อคารถคาลาไปกลับถ้าได้พ่อเงินค่าทำบุญพ่อจะไปที่วัดผู้น้อยและจะเอาแม่เพิ่นไปเสริมดี
ค่ะ
เพิ่นเสริมดูเท่าใดแห่งใดบารมีหลายเพิ่นก็ว่าอยู่หาคนคือปู่นาคนี่ยาก พ่อเป็นอย่างตีมาแล้วได้โชคเลยได้โชคกับแม่มาตลอดสินะ
ค่ะ
ที่จริงคันปัญญาหลาย2 4เหมือนเมื่อนั้นนะอัดเต็มๆนะมันบ่มีปัญหาอีหยัง
ค่ะ
มันสิเป็นจังซั่นนี่คือปัญญาอ่อนไปว่าประจำไว้เด้อว่าบัดนี้
อืม
เพิ่นสิว่าสองหยังก็แล้วแต่ <laughs> ต้องเบิ่นอย่างเดียว
<laughs> ต้องเบิ่นเนาะ <laughs>
ดีเพียงว่าบ่ออก040อีกแล้วนะ
เนาะปู่
เอาว่างวดหน้าเนี่ยว่าสิอัด0440มาได้เนี่ยรถคันเนี่ย
อืม
มันออก00มันออก044บ่มันเหลืออยู่เดียวคือ4004เท่านั้นเนี่ยพอหากฟังเบิ่งซะก่อนว่า
ค่ะ จ้ะ
แม่เพิ่นสิมาซิมอีหยังบอกเนาะเอามื้อนี้ให้แนวทาง
ค่ะ อืม
ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ในแก่เลข53เลขผู้นาคเป่าทำเป็ด มือ5นิ้วกดลง3นิ้วแล้วมันบ่เห็น
ค่ะ
53ส่วน62 92นี่เป็นเลขกำลังวัน พี่น้องเอาไปเรียนได้เบิดนะพี่น้องเด้อ เชื่อแน่ว่า3ตัวนี้มันต้องเข้าวันจันทร์เนี่ย
จ้ะปู่
2 ทุ่มครึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันต้องเข้าแน่นอน ให้พี่น้องพิจารณาพิจารณาซ่อมมึงเอา บุญก็อยู่น้ำสุเจ้าบาปก็อยู่น้ำสุเจ้า
ค่ะ
ให้จำไว้ว่าถ้าได้แล้วทำบุญมั่ง ทำบุญกับไผก็ได้ บ่จำเป็นต้องมาทำกับปู่นาคก็ได้ขอให้ว่าสาธุเด้อผู้ขาทำบุญร่วมกับปู่นาค หรือพี่น้องเสียมาฝากไว้น้ำปู่นาคก็ได้เพราะปู่นาคว่าเอียงก็ลอยกระทงแล้วบ่ แล้วกระทงแล้ว มีปัจจัยที่ลูกเอามาไว้ตั้งกี่พันหาเนาะ
ค่ะ
ว่าสิไปซื้อเล็กมาไว้สก่อนซื้อมาไว้เทละนิดเทละหน่อยพอแล้วเขาสิเขายกหอปู่อายตนะเฮา
ค่ะ
บ่แม่นว่าปู่นาคได้ไม่เลยลืมเก่าดิ
ค่ะ
ผู้เก่าเรายังเคารพไว้
ค่ะ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์แรกที่เขามาอยู่ในลานธรรมยังกราบยังไหว้บูชาปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาก็คือกัน ลองทำให้หมดเพียงแต่แค่ว่า ปู่นาคสิให้ลูกศิษย์ลูกหายกเว้นพระใหญ่อีหลีให้ลูกศิษย์ลูกหาแต่ทางในพ่อเป็นคนดูแลพ่อเป็นอย่างที่พ่อเอามาแล้วพ่อต้องเพราะว่าเรือเป็นเรือของพ่ออยู่หัวเรือเพิ่นสิเขียนติดไว้พร้อมนี่นายเทพชยาพุทธรรม
ค่ะ
เป็นเจ้าของเรือ มีพ่อผู้เดียวที่อนุญาตให้ได้
ค่ะ
แต่ในเหตุนี้ลูกเต้าลูกหลานสิมาทำบุญที่ยังก็แล้วแต่เดี๋ยวเงินใส่เงื่อให้เมียเพิ่นนี่จะต้องบอกพ่อพ่อก็อนุญาตให้ได้ค่อยจะไปบ่ายเพิ่นได้
ค่ะ
เพิ่นก็สิหมุนอยู่จังซี่แหละ
ค่ะ
เรียกว่าสำเภาไปค้าขายเรือสำปั่นเนาะของหลวงปู่แบนสมัยตะกี้เด้อเอาฝากความคิดความอ่านให้พี่น้อง
ค่ะปู่
เมื่อวันจันทร์ที่4เดือนพฤศจิกายน 2567 ปู่นาคให้แนวทางลาวพัฒนาได้แก่ เลข53 62 92นะพี่น้องนะเอาไปเห็นคลิปนี้ของสุภารวยพรพารวยกะให้เฮงๆหมันๆล่ำๆรวยๆเบิดไปเลยขะน้อยเอาสาธุสาธุลูกเต้าละหลานสาธุ
สาธุสาธุค่ะปู่